สวัสดีครับผมก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของวิธีการ ปรับเปลี่ยนบัตรนะครับ ที่เราได้มีการผูกไว้บน AWS ถ้าเกิดเราบอกว่าเราต้องการเปลี่ยนบัตร เราสามารถทำได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้มีการล็อกอิน AWS มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยใช้ root account ในการล็อกอินเข้ามา ซึ่งเป็น account สูงสุดนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ กดที่ตรงนี้ได้เลย เมื่อเรากดแล้วนะครับ ให้เรามาที่ตรงบิลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอเข้าไปเช็คดูในส่วนของค่าใช้จ่ายกันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้มีการเปิดใช้ตัว Instance ไป 1 Instance นะครับผม หรือถ้าเกิดเราพูดง่ายๆก็คือเป็น VM เนาะนะครับผม อันนี้ก็คือเผื่อว่าท่านใดยังไม่คุ้นชินกับ AWS เนาะนะครับ ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ของผม อันนี้ก็คือ last month เนาะนะครับ อันนี้ที่ผ่านมานะครับผมของผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเราดูจากตรงนี้ไม่มีเนาะนะครับ แล้วก็ส่วน ก็ถือว่าตรงนี้ค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายที่เขาตัดมาเนาะนะครับ ก็ยังไม่ เยอะสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ยังรับได้อยู่นะครับ เพราะว่าเรามีการ run instance ไปตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้มีการเปิดไว้ตลอดเลย เปิดทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยเนาะนะครับ อันนี้เราทราบในส่วนของตัวนี้แล้วเนาะ อันนี้ก็คือ ค่าใช้จ่ายปัจจุบัน อันนี้ก็คือเป็นเพียงการคาดการณ์เนาะ อันนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายของเดือนที่แล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมาดูในส่วนของบิลวิวบิลนิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อนดีกว่าเนาะ นะครับ ก็คือในส่วนของวิดีโอชุดนี้เราจะมาเปลี่ยนบัตรกันนะครับผม ส่วนในเรื่องของคอร์สค่าใช้จ่ายหรืออะไรเงี้ยเนาะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้นะ ตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาประเมินในส่วนของค่าใช้จ่ายก่อนนะครับ มาวางแผนกันก่อนที่เราจะใช้ AWS ถ้าเกิดเราไม่ได้วางแผนนะครับ เดี๋ยวจะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาโดยที่เรา ไม่คาดถึงก็เป็นไปได้เนาะนะครับ อันนี้นิดนึงนะครับ ระวังนิดนึงนะ ตรงนี้ ก็ในส่วนของการเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาตรวจสอบดูนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในส่วนของหน้าตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ทุกคน เลื่อนมาที่ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมา ที่ตรงนี้แล้วก็เราก็จะเห็นในส่วนของ preference ตรงนี้เนาะนะครับให้เราเลือกในส่วนของตัว payment preference นะครับซึ่งตรงนี้เราจะเข้าไปเปลี่ยนบัตรกันนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของหน้านี้นะครับตอนนี้ผมได้มีการผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาข้างล่างได้เลยนะครับผม ตรงนี้ผมได้มีการเลื่อนมาข้างล่างนะครับก็จะเห็นในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ บัตรนะครับบัตรหลักของผมเลยที่ได้มีการผูกเอาไว้ ก็จะมีตอนนี้ผมมีการผูกไว้2ใบนะครับก็ในส่วนของตรงนี้เอง ในส่วนของบัตรแรกนะครับที่เป็นบัตร default ตรงนี้ ของผมจะเป็นบัตรที่ ตัวบัตรนี้เป็นบัตรที่ผมใช้บัตรของ True Money เนาะนะครับผมก็จะมาผูกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใคร มี True Money เราก็สามารถเอาเลขบัตรมาผูกได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงของตัวนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของบัตร Visa เนาะนะครับก็คือเป็นบัตร ตัว Visa ของผมเนาะตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นของ TMB นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะเพิ่มนะครับเราก็มากด add ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเราต้องการที่จะลบใช่ไหมฮะเราก็มากดที่ตรงนี้ได้เลยเช่นกันนะครับ เมื่อเรากดลบตรงนี้ก็จะมีแบบนี้เนาะนะครับเราก็กดแบบนี้ เราก็กดที่ตรงนี้นะครับก็เป็นการกด delete ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นการ select ก่อนนะครับแล้วก็ให้เรามาที่ตรงนี้กด delete ได้เลยนะครับ กดปุ๊บก็จะมี pop up ถามเรา confirm นะครับเราก็ ถ้าเกิดเราต้องการจะลบเราก็กด delete ได้เลยก็จะประมาณนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของตรงนี้เองนะครับผมถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวบัตรหลักตัวนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้สามารถมาเปลี่ยนแปลงได้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะครับให้เรากดคลิกเข้าไปก่อนเนาะนะครับอันนี้คือผมจะมาเปลี่ยนแปลงในส่วนของบัตรที่เป็นบัตรหลักเป็นบัตร default เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของบัตร default เลยก็คือถ้าเกิดเขาตัดก็คือเขาจะตัดจากบัตรนี้ ก่อนนะครับผมแล้วก็เราก็มาที่ edit ตรงนี้ได้เลยนะครับก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเข้ามาเนาะนะครับเราก็สามารถเข้ามาแก้ไข รายการต่างๆได้นะครับซึ่งในส่วนของตรงนี้เราจะไม่สามารถลบได้นะครับในส่วนของตัวบัตรที่เป็น default ที่เราตั้งเป็นตัวบัตรหลักนะครับจะลบไม่ได้ เดี๋ยวเรากลับย้อนไปนะครับ ไปย้อนดูในส่วนของหน้าก่อนหน้านี้นะครับผมก็กด back กลับไปได้เลยนะครับ หรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ cancel นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงเนาะ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลง เราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงเบอร์หรืออะไรก็ได้เนาะนะครับ หรือใส่อีเมลก็ได้แล้วแต่เราเลย แล้วกด save change ประมาณนี้เนาะนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงเราก็กด cancel ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนบัตรให้บัตรเมื่อสักครู่นี้นะครับ บัตรตัววีซ่าเนาะมาเป็นบัตรหลัก นะครับ ให้เราเลื่อนมาข้างบนนะครับ แล้วก็มาเลือกตรง edit ตรงนี้นะครับ ให้เราสังเกตนิดหนึ่ง ในส่วนของตรงนี้เราก็จะเห็น default เนาะนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้เรามาที่ตรง edit ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กด edit เข้าไปนะครับผม เมื่อเรากดเข้ามาที่หน้าตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรามาตรง change payment ตรงนี้นะครับผม ก็ตามเมาส์ตาม cursor นี้เลยนะครับ กดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผม เมื่อเราได้มีการกดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของหน้าตรงนี้เนาะนะครับ ก็เป็นการ change default payment method นะครับผม ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราเคย หรือว่าเราได้มีการ add ตัวบัตรเนาะนะครับผม ซึ่งในส่วนของตรงนี้เองผมได้มีการ add บัตรของวีซ่าของ TTB มานะครับผม1ส่วนนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดเราดูในส่วนของตรงนี้จะมองไม่เห็นเนาะนะครับ ฉะนั้นในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเอาบัตรนั้นมาเป็นบัตรหลักใช่ไหมฮะ ก็คือแทนบัตรตัวนี้ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับผม ให้เรามาเลือกตรงนี้เพื่อให้เขาแสดงในส่วนของบัตรที่เราได้มีการเพิ่มเข้าไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมได้มีการเลือกตรงนี้แล้วเนาะนะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็เขาก็จะแสดงในส่วนของบัตรที่ผมได้มีการเพิ่มเข้าไปนะครับผม ซึ่งบัตรตรงนี้ก็คือจะเป็นบัตรสำรองนะครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเอาบัตรนี้เป็นบัตรหลักนะครับ ให้เรากดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับผมตรงเนี้ย ตรงเมาส์ที่ผมชี้ตรงนี้นะครับ กด select เลย ข้อความตรงนี้ ก็ในส่วนของบัตรนี้นะครับ ของผมเองบัตรนี้ น่าจะมีปัญหานิดนึงนะครับผมซึ่งบัตรนี้ของผมไม่สามารถเซตเป็น default ได้เนาะนะครับ ก็คือเป็นบัตรหลักเพื่อให้ทาง AWS ตัดได้ นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องไปทำการ verify อะไรให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับผม ซึ่งตรงนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็ต้องตรวจสอบในส่วนของข้อมูลบัตรที่เราได้มีกรอกเข้าไปเนาะนะครับ บัตรนี้ผมน่าจะ กรอกข้อมูลไม่สมบูรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งแหละนะครับ เพราะว่าบัตรนี้ผมแค่ผูกไว้แบบเพื่อแบบสำรองเฉยๆนะครับผมสำรองไว้แต่ข้อมูลที่กรอกไปน่าจะไม่ครบตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบนี้เนาะเราก็ลองใช้บัตรอื่นก็ได้นะครับผม ในส่วนของตรงนี้นะครับ ถ้าเกิด ตัวบัตรของเรานะครับ ซึ่งบัตรนี้ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เราจะ มา add เพื่อเป็น default ไม่ได้เนอะนะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ ให้เรามา add บัตรใหม่ได้เลยนะครับผมอันนี้คือที่ต่างว่าเรามีบัตรใหม่เพิ่มเข้ามาเนอะนะครับ ให้เรามากดที่ตรงนี้ กดที่ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เลยตามเมาส์เลยนะครับ แล้วก็ คลิกเข้าไป เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นในส่วนของรายละเอียดเนาะ รายละเอียดตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มบัตรใหม่ของเราไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเดบิตหรือว่าเครดิตนะครับ หรือว่าจะเป็นบัตรในส่วนของ True Money ก็ตามนะครับ หรือว่าเป็นบัตรอื่นก็ตามนะครับ ที่ทาง AWS ก็รองรับนะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของตัวเลขบัตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของวันหมดอายุนะครับ แล้วก็ security code เนาะนะครับผม อันนี้เราก็สามารถไปใส่ในส่วนของบัตรของเราเนาะ ก็คือจะมีในส่วนของตัว security code อยู่นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถใส่ได้ แล้วก็ใส่ชื่อตรงนี้ตรงชื่อบนบัตรนะครับ ก็จะเป็นชื่อเรา แล้วก็เราก็มากดตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นบัตรหลักเพื่อให้กับทาง AWS ได้มีการตัดให้เราติ๊กตรงนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับ ตรงนี้ตรงข้อมูลนี้เราจะใส่เนาะนะครับ ตรงนี้ก็ใส่รายละเอียดให้ถูกต้องเนาะนะครับ ใส่บิลนะครับ ใส่บิล address นะครับ ก็คือที่อยู่ของบิลเนาะนะครับ แล้วก็ใส่ตรงไหนถ้าเกิดเป็น optional เนาะ แบบนี้นะครับ เราจะใส่หรือไม่ก็ได้นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ add payment method ตรงนี้นะครับ ก็คือจะทำให้ในส่วนของบัตรที่เราได้มีการเพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ คือจะเป็นบัตรหลักนะครับ เพื่อใช้ ในการตัดค่าใช้จ่ายนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เองนะครับ ถ้าเกิดใครมีความกังวลใจ นะครับ ว่า เกรงว่าตัวเองจะใช้เกินที่ AWS กำหนดในส่วนของตัวในเรื่องของการใช้ฟรีเนอะนะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะใช้บัตรอีกบัตรหนึ่ง ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ก็ได้เนอะนะครับผม อันนี้ก็ลองดูนะครับผม ซึ่งในส่วนของตรงนี้จริงๆในส่วนของ AWS นะครับเขาก็จะมีในส่วนที่ให้เราเข้าไปดูเนาะว่าในส่วนของแต่ละฟีเจอร์แต่ละ service นะครับที่เราจะเข้าไปใช้งานตรงนั้นนะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรประมาณไหนยังไงนะครับ เขาคิดยังไง เราสามารถไปคำนวณก่อนที่เราจะใช้งานได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นการเพียงแชร์เล็กน้อยนะครับผมเพื่อให้ทุกท่านได้นำไปปรับแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ AWS กันนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมก็ฝากกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับที่ช่อง YouTube IT Training สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ